คนบางคนอาจเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณไปได้ไกลยิ่งกว่า คือพรแสวง นี่คือปรัชญาที่ Golfing Ground Performance Center สถาบันสอนกอล์ฟที่ครบและทันสมัยที่สุดใน Southeast Asia ที่มองว่าเรื่องของเทคโนโลยีในการพัฒนาสวิง ไม่ใช่แค่องค์ประกอบรองอีกต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเขมณัฐ สอนลำ ชื่อเล่นชื่อน้องเขมค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐมนต์โพหลวงนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องฟังกี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภูรดา อริยพันธ์ ชื่อเล่นน้องระดาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนัญชิดา อยู่นาน ชื่อเล่นอันดาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิมี่ค่ะ สาริสาพจนาลัย
ในเกมกอล์ฟถ้าซ้อมแบบขาดเทคโนโลยี ผลลัพธ์ที่คุณคาดหวังว่าดี แต่ละช็อตการตีผลงานอาจจะไม่ได้ดีทุกครั้ง วันนี้อยากให้รู้จักน้องๆที่เรียนกับเรา หลายคนพัฒนาแบบก้าวกระโดดในเวลาอันสั้น หลายคนระยะ drive เพิ่มขึ้น 20-30 หลา หลายคนจากที่อยู่ท้ายการแข่งขัน กระโดดขึ้นมาคว้าแชมป์
มาเรียนที่ Golfing Ground ก็ได้ความรู้ใหม่ๆ ได้เข้าถึงเทคโนโลยีที่ใหม่แล้วก็ไม่เคยถึงมาก่อนค่ะ เป็นตัว FlightScope แล้วก็ พวกแบบว่าตีในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เห็นค่าต่างๆ แล้วก็ flight บอลที่ออกไปค่ะ เห็นแบบลูก ชัดเจนขึ้น เห็นตัวเลขที่ชัดขึ้น หรือไม่ก็แบบว่ามีความสะดวกสบายในการสอนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าเข้า Impact ได้ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าได้เห็นค่าของบอลที่ออกจากหน้าไม้ แล้วก็รู้สึกว่าเทคโนโลยีที่นี่ได้ทำให้หนูได้ ตี driver และเหล็กอื่นๆต่างๆ เข้าบอลได้ดีขึ้นค่ะ ก็เป็นตัวห้องซิม แล้วก็ ตัว FlightScope วัดระยะค่ะ
ทำให้หนูเข้า ลูกดีขึ้นค่ะ ชอบที่แบบว่าตีไปแล้วก็จะมีลูกกอล์ฟขึ้นมาบนหน้าจอค่ะ
สนุกค่ะ มีเพื่อนเยอะแล้วก็ได้ประสบการณ์ค่ะ โปรใจดีมากค่ะ ที่นี่ก็ทันสมัยเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆเลยค่ะ แซม PuttLab กับ FlightScope ค่ะ Club Path Club Face Speed ค่ะ
ก็ที่ Golfing Ground มีเทคโนโลยีต่างๆ มากมายค่ะ แล้วก็มีค่าเป็นตัวเลขเป็นสถิติมากกว่า แล้วก็ทำให้สามารถเอาไปวิเคราะห์แล้วก็พัฒนาต่อได้ง่ายกว่าค่ะ ก็บรรยากาศของโบภายในทีมก็มีความเป็นกันเอง แล้วก็สนุกมากค่ะ เวลาตอนมาเรียนที่นี่ ก็มีตัวฝั่ง FlightScope กับ Smart to Move ค่ะ ที่ช่วย ทำให้ระยะเพิ่มได้มากขึ้นด้วยค่ะ
แต่สำหรับ Golfing Ground Performance Center ยังเล็งเห็นว่าน้องๆที่เรียนกับสถาบันแห่งนี้ หลายคนต้องออกแข่งขันแมตช์เยาวชน ทั้งในไทยและต่างประเทศ ทางสถาบัน Golfing Ground จึงร่วมกับแบรนด์เสื้อผ้า L-OG แบรนด์เสื้อผ้ากอล์ฟซึ่งเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่น ได้รังสรรค์และสนับสนุนเสื้อผ้ากอล์ฟและอ c เซสซอรีให้กับ Golfing Ground Junior Team ไปใช้ในการแข่งขันกอล์ฟสวมใส่สบายให้กับน้องๆได้ไปใช้ในการแข่งขัน
ขอขอบคุณ LOG นะคะที่สนับสนุนเสื้อผ้า สวยๆให้ใส่แล้วก็เสื้อผ้าสบายๆให้ใส่ค่ะแล้วก็ Golfing Ground ที่แบบว่ายื่นโอกาสให้หนูได้มีแบบเสื้อผ้าสวยๆใส่แล้วก็ที่ได้ยื่นโอกาสเข้ามาให้เข้าไปในทีมของ LOG นะคะก็ช่วยให้พ่อแม่ประหยัดตังค์มากขึ้นนะคะในการซื้อเสื้อผ้าต่างๆ
อยากจะขอขอบคุณแบรนด์ LOG นะคะ ที่ได้ให้การสนับสนุนเสื้อผ้าสวยๆ ให้หนูได้ไปใส่ในการแข่งขันค่ะ
หนูอยากจะขอบคุณ LOG ที่ให้เสื้อผ้าสวยๆค่ะ ขอบคุณที่สนับสนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณทาง LOG ด้วยค่ะ ที่ให้การสนับสนุนเสื้อผ้าสวยๆในการใส่แข่งด้วยค่ะ
สุดท้ายอยากบอกถึงน้องๆทุกคนว่า ถ้ายังไม่ประสบความสำเร็จ จงอย่าหยุดพัฒนา จงอย่าหยุดไขว่คว้า จงอย่าติดกับดักของความผิดหวัง เพราะสุดท้ายความผิดหวัง ก็จะกลายเป็นแค่ภาพความทรงจำในอดีต ที่ไม่นานก็ลบเลือนไป แต่ถ้าวันหนึ่งยังไม่ประสบความสำเร็จ จงมองหาสิ่งที่จะเปลี่ยนตัวเอง ให้ก้าวข้ามข้อผิดพลาดในเกมกอล์ฟ A Proven Progression พัฒนาการที่คุณพิสูจน์ได้